นี่ได้ของฝากจากลาวเด้อ โอ้มะม่วงเสมะม่วงชอ โอ้โห ปาดโต มันยังเห็นเจว่า สามพูด สิบพัน ปาดโตมะม่วงกระชอบ้านเฮาพี่น้อง พอได้อยากมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ส่งมาแต่ลาวพอได้นี่ จากบ้านกระดาน ทางอันเจใหญ่เจดีทางเจลำพันธ์เพิ่น เขาก็โมขอบใจเด้อ ไปอยู่ดีไม่แห้งโชคมาร่ำรวย ขายเครื่องขายของก็ให้โชคให้มัน โอ้ย นี่มันยังนี่ โอ้มีกะปิพร้อมพี่น้องเอ้ย กะปินี่กะปิแซ่บนั่นนี่กะปิจากลาวแท้ๆนะ หมักถั่วก็มีเด้อหมักถั่วธรรมชาติ อ้าวตมีมันยังแน่นี่ ปลาโอ้ยแจ่วก็มีไม่ใช่ใจ นี่แล้วเฮ็ดแจ่วมาให้พร้อม โอ้โหนี่แจ่วกินกับมะม่วงพี่น้อง โอ้เจนี่ โอ้สุดยอดเลย นี่แจ่วผักจากลาวแท้ๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ หมักพริกเข้าครัวใส่เรียบร้อยป้าดต่อ เดี๋ยวแกะเบิ่งก่อนแกะเบิ่งก่อนอืม เอาขอบใจเด้อโป้ย แซ่บแล้วมันนี่ แจ่วพร้อมแจ่วพร้อม แบบ มานี่กินแล้วนะพี่น้อง ยายพี่น้องเบิ่ง อืมโอ้ย นี่แจ่วปลาแดกของแท้เลยครับ ในจอยได้แจ่วแล้ว ใส่เลย มอดโธ่มันยังแน่ นี่ปูนา โอ้ยปูนาหนึ่งซื้อ ซื้อน้ำแข็งมาใส่เด้อไม่ใช่จอยเอ้ยนี่ แข็งหมด
พี่เป๊กก็ขับไปซื้อ
อ๋อโธ่ อ่ะขอขอบขอบใจทั้ง เจ ลำพันธ์บ้านกระดานเฮาเด้อ ที่ส่งมังม่วงมังม่วงมาให้กินนี่ มังม่วงชอ ของแท้บ่พี่น้องของแท้บ่ของแท้บ่ พอได้อยากนำมาเด้อ ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดกรุงเทพแล้ว มักถั่วก็มีนี่แจ่วปลาแดก ของแท้บ่บาทนี่โอ้ยคัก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  โอ้มังม่วงชอ บักหลายๆหนึ่งอืมกำลังกินเลย อืม
แม่มีกระปูด้วยใช่ไหม
ปูมีปูนี่ปู ต้องจะต้องซื้อน้ำแข็งมาใส่ นี่ ปูสองถุง มันยังแน่ นี่คืออะไร ตำอะไรวะเนี่ย นี่คือตำมันยังวะ อืมอ้าวต่อของแท้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ถ้าอยาก ตามมาตามมา ห่วยแจวคือสองถุงอะเจ๊คือไฮไลท์แท้ว่าแจว แจวสองถุงบ่ได้มีใจเอ้ย ฮะ เขาก็มอขอบใจ เจใหญ่ใจดี ให้โชคให้มาเด้อ